ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็คือผมบูม channel แล้วกันนะครับผม โอเคคลิปนี้นะครับก็ มากลับมาทำช่องแล้วนะครับผม คือคลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยสั้นๆกันแล้วกันนะครับผม นะครับ โอเคผมขอชี้แจงกับเรื่องของ ที่ในช่วงที่ผมหายไปกันแล้วกันนะครับผม ในช่วงที่ผมพักทำช่องไปช่วงวันหยุดนะใช่ไหมวันหยุดวันแม่ นะครับ ผมโพสต์ผมนะครับผมก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ คือหลังจากที่ผมพักทำช่องไปชั่วคราวนะครับผมก็ได้สัก ตั้งแต่วันศุกร์แล้วมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดนะ คลิปล่าสุดเป็นคลิป short เนาะ วิดีโอสดนี่แหละนะครับ แล้วก็หายไป3 วัน ใช่3 วัน ก็หายไปช่วงที่ก่อนวันแม่นี่แหละนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นวันที่วันจริงแล้วเป็นวันสุดท้ายของวันชดเชยวันแม่เนาะ นะครับผม ก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับผม ก่อนอื่นนี่มาขอพูดคุยก่อนเรื่องของ ที่หายไปแล้วก็แล้วกันนะครับผมที่ผมไม่ได้ทำช่องเพราะว่า คือกลับไปทบทวนตัวเองหลายเรื่องนะครับแล้วก็เคลียร์ปัญหาส่วนตัวนะครับเคลียร์ธุระส่วนตัวนะครับ คือไปเคลียร์เรื่องของธุระส่วนตัวหลายๆเรื่องก็ คงจะเป็นเรื่องแพลตฟอร์มของ Facebook ที่แหละนะครับผม ก็ไปลบโพสต์เก่าๆออกทิ้งให้หมดเลยนะครับผม อันนี้คือเรื่องแรกเลยเนาะที่กลับไปเคลียร์เรื่องของ Facebook แพลตฟอร์ม นะครับผม ก็ตอนนี้คือ นั่นแหละ มีคนมาถามผมว่าผมเล่น Facebook ไหมผมยืนยันว่าผมจะไม่ค่อยเล่นเฟซละ ผมไม่ค่อยเล่นละ Facebook หรอกนะครับผม แล้วก็เรื่องที่2เลยแล้วกันนะครับผมที่ผมหายไปเนาะก็คือ ผมไปทบทวนตัวเองเรื่องของขึ้นแชร์ไลฟ์สดนะครับผมแชร์ไลฟ์ หลายๆบ้าน นะครับก็หลังจากที่ผมแชร์ไปบ้านหลังสุดท้ายคือบ้านของคุณมานิชนะครับ คุณมานิช channel นะเนี่ยบ้านนี้เลย นะครับ หลังจากที่แชร์ไปครั้งสุดท้ายไปเมื่อเกือบประมาณ4วันที่แล้วเนาะเกือบ4วันนั่นแหละนะครับผมความจริงก็ต้อง4วันแล้วเนาะ เขาแชร์ครั้งสุดท้ายไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับผม หลังจากที่ผมก็ประมาณ1เดือนเศษๆเนาะรู้สึกว่า ผมแชร์ทีเยอะเกินไป หรือเวลาไปห้อยข้างบนบนเวทีเนี่ยบางทีผมก็ไม่ค่อยพูดนะครับ โอเค ก็กล่าวขออภัยทุกท่านเลยแล้วเนาะที่ผมไม่ได้เปิดไมค์พูดทักทายแฟนคลับทุกท่านนะครับผม ก็เหตุผลเรื่องอะไรที่ผมขอชี้แจงเลยแล้วกันเรื่องที่ผมไม่ได้เปิดไมค์พูดเนี่ย เพราะว่าคือหลายคนบนเวทีเนี่ยเขามีคนคุยกันนะครับแล้วก็มีคนร้องเพลงนะครับ คือสมมติว่า สมมติว่านางสาว A นางสาว B คุยกันใช่ไหมบนเวทีอะไรเงี้ยคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยยาวๆนะครับ ผมเลยต้องจำเป็นเลยต้องปิดไมค์พูด แล้วเวลาทักทาย FC ทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะพิมพ์เอานะ ในแชทสดนะครับผมในแชทสดใน YouTube นี่แหละนะครับ เพราะว่าในบนเวที StreamYard เนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผม ก็ต้องกดไปที่ความคิดเห็นใช่ไหมใช่ครับถูกต้อง อันนี้คือแชร์ครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับ แล้วก็พี่หมอเขาแนะนำในส่วนหนึ่งก็ว่าคือคุณหมอเนี่ย คุณหมอสอน YouTube เนี่ยหรือพี่หมอเนี่ยเขาคุยกับผม นะครับว่าคุยเรื่องนี้ว่า ให้ อะไรสักอย่างนี่แหละให้อะไรแสดงตัวตนอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ คือเปิดไมค์พูดหน่อยคือทักทายอะไรกันประมาณนี้เนาะ เอาจริงๆผมก็เปิดไมค์คุยนะไม่ใช่ไม่คุยนะครับผมขอชี้แจงให้พี่หมอให้ฟังเลยแล้วกัน ฝากไปดูคลิปให้จบเลยนะครับพี่หมอเนี่ย จริงๆผมก็อยากจะคุยแล้วแต่ว่าวันนั้น ผมไม่สะดวกพูดนะครับผมไปทำธุระส่วนตัวอยู่นะครับ คือที่ผมไม่ได้เปิดไมค์พูดคุยตลอดเพราะว่าทักทายตลอดเพราะว่า คือมันมีเสียงรบกวนนะครับผมเสียงรบกวนรถวิ่งนะครับผม นะครับแล้วก็เสียงรบกวนหมาเห่านะครับ แล้วก็เสียงรบกวนข้างห้องหลายๆเรื่องเนาะ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็กราบขออภัยด้วยกันนะครับผม อันนี้คือถามว่ากลับไปแชร์ได้ไหมครับตอนในอนาคตอะ คือ ผมอาจจะเวลาขึ้นแชร์ไลฟ์เนี่ยผมจะเอาที่ผมสะดวกแล้วกัน นะครับ ก็ได้คุยกับไม่ใช่แค่พี่หมอคนเดียวนะคุยพี่มานิดมั่งพี่หวิน ยายดอก ก็ครับแล้วของพี่ก็ถึงทีมงานพลังแห่งรักด้วยอย่างพี่ของพี่น้ำใสด้วยแล้วกันนะครับ อย่างเมื่อวันเสาร์เนี่ยวันแม่เนี่ยก็คุยกัน นะครับผม ก็ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นช่วงวันแม่นี่แหละ นะครับ ก็เลยตัดใจว่าเดี๋ยวผมจะเลิกแชร์ไลฟ์แบบทีแบบมาราธอนหลายๆบ้านเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กดผิดนะครับผมบางทีก็กดเทสอบเนี่ยผมก็เลยตัดใจว่า ผมก็เลยเลิกแชร์มาราธอนหลายๆบ้านละ ผมจะแชร์ช่วงส่วนใหญ่จะเป็นช่วง ดึกๆเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลานอนน่ะมากกว่านะครับผม หรือไม่ก็ช่วงเช้าอะครับ ส่วนใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมจะแชร์ช่วงดึกๆมันเป็นการใหญ่แล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ต้องเอาที่ผมสะดวกแล้วกันเนาะจริงๆแชร์ได้หมดแหละ นะครับ อย่างบ้านใครนะพี่วานมั่งสาวไทยเงี้ยพี่อีทอะไรเงี้ย บ้านของวีสุสิงห์อะไรเงี้ย ตอนนี้พี่มันนี่ก็ปิดจบแล้วเนาะผ่านละ แชร์ป้าเออะไรเงี้ยพี่น้ำใสอะไรเงี้ยแชร์ได้หมด แต่ต้องเอาที่ผมสะดวกแล้วกัน นะครับ อย่างกรณีของบ้านของทีมงานพลังรักเนี่ยที่ผมไปแชร์มาเนี่ยอันที่ส่วนใหญ่ไปช่วยร้องเพลงนะ ก็จะเป็นบ้านนี้บ้านเดียวเลยที่เขาช่วยร้องเพลงนะครับ นอกนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนอนนะ นอน หลับฝันดีนะครับ อะไรส่วนใหญ่เนาะก็คืออย่างบ้านพี่อีทอะไรเงี้ย บ้านของ ประมาณเนี้ยเนาะ ครับผม ฟังเพลงเอานะ ฟังคุยเอาอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับผม โอเค ก็ชี้แจงให้ฟังเนาะว่าผมกลับไปแชร์ได้นะ แต่ว่าในเอาที่ผมสะดวกแล้วกัน ก็อาจจะไม่ได้แชร์ทุกวันนะ นะครับผม หรือแชร์ ได้แค่ไม่เกิน2บ้าน บ้าน2บ้านพอนะครับ นะครับผม ก็เอาที่ผมสะดวกแล้วกันนะ ก็อย่าว่ากันนะ ถ้าใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอาเนาะ ทุกคน อันนี้คือเรื่องแชร์ไลฟ์ในอนาคตเนาะ เพราะว่าหลักกิโลล่าสุดก็700กว่าชั่วโมงแล้วเนาะทุกคน นั่นแหละ ที่ผมหายไปก็ว่า เรื่องนี้แหละ เรื่องนี้คิดหนักสุดละ ผมก็เลยไปโพสต์ชี้แจงในโพสต์ในแหบชุมชนแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่คือพักทำช่องไปก่อนนะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่มาให้กำลังใจผม แล้ว คนนี้ใครเนี่ย พี่แม็ก อุไรรัตน์ โอเค อ๋อ คุณแม็ก อุไรรัตน์นะครับ ก็ผมไม่ได้ทักทายบ้านใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เพราะผมไปไม่หมดจริงๆ คือ ผมพยายามจะไปเยี่ยมบ้านที่เคยให้กำลังใจผมก็แล้วกันนะครับผม ที่ช่วงที่แชร์ไลฟ์มาราธอนนะครับ ทีอย่างเงี้ย ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ อาจจะคนดูเขาเบื่อ นะครับ อันนี้คือช่องคุณคิดสมาธิดีนะ เพราะว่าทบทวนตัวเองกับเรื่องของอนาคตแชร์ไลฟ์ด้วย นะครับผม คือตัดใจว่าทีแรกจะเลิกทำช่อง แต่ว่าเลิกทำช่องไม่ได้เลิกทำช่องถาวรนะ ไม่ต้องตกใจไปนะครับทุกท่าน ผมเลิกทำช่องชั่วคราวครับผม เลิกทำช่องชั่วคราวก็คือเลิกทำช่องแค่ไม่กี่วันแล้วเนาะ ผมก็เลยไปพักมั่งนะครับผม พักผ่อนอะไรเงี้ยดีกว่านะครับ ไปแวะบ้านอื่นบ้างอะไรเนี้ย ส่วนที่ผมเลิกใช้ไลฟ์แน่นอนคือช่วงกลางวันนะครับผม ช่วงเที่ยงสายๆกลางวันอย่างเงี้ย ผมจะเลิกแชร์ไลฟ์นะครับผม เพราะว่าคือผมจะได้มีเวลาไปแว้นบ้านอื่นบ้างอะไรดีกว่า แล้วก็รวมถึงเย็นๆด้วยนะครับผม ในช่วงที่ว่าไม่มืดอะนะครับผม ช่วงกลางวันอย่างเงี้ย เช้า นะครับผม ก็อาจจะนานๆทีเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงดึกๆมาฝ่าเนาะ แชร์ไลฟ์อะนะครับ ขึ้นไลฟ์อะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงดึกๆมาฝ่าครับ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะนะครับผม ก็ถือว่ากลับมาทำช่องแล้วนะครับ ก็ขอโทษด้วยกันที่ผมหายไปนะครับผม เพราะว่า ที่ผมหมายไว้ว่าทบทวนในหลายๆเรื่องเนาะ แล้วก็ เรื่องหนึ่งนะครับคลิปเขาเนี่ยก็ยังทำอยู่ไหมก็ยังทำอยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำบ่อยละ นะครับ ก็เอาที่ผมสะดวกแล้วกันเนาะทั้งขึ้นแชร์ไลฟ์แล้วก็ทั้งทำคลิปเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยววันอังคารหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้ารับเดี๋ยวก็ต้องไปมออีก นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปมหาลัยนะครับ คือผมต้องไปมอเนี่ยประมาณวันที่22กับ24นะ ในวันจริงเนี่ยผมจะไปช่วงประมาณเย็นๆนะก็คือเย็นวันพฤหัสหน้า นะครับผม เพราะว่าวันจริงเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปรับปริญญาอยู่แล้ว ที่ ราชภัฏนครปฐมนะครับผมไม่ได้เข้าไปแต่ว่าผมจะเข้าไปจริงจะเป็นช่วงวันอังคารหน้าเมื่อวานเนาะ คือส่วนใหญ่จะเป็นวันอังคารหน้านะครับผมก็จะเลยทำให้เดี๋ยวช่วงรับปริญญาเนี่ย ขอโฟกัสเรื่องรับปริญญาไปก่อนเลยแล้วกันเนาะทุกคน ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ทำคลิปหรือไม่ได้ทำช่องไม่ได้แชร์ไลฟ์หรือ ไม่ได้แวะบ้านใครก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เนาะทุกคน โอเคนะครับก็10นาทีแล้วเนาะผมพูดสักหน่อยแล้วกัน อันนี้คือข้อต้องรู้ช่องคุณคิสด้วยก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจผมเนาะ เนี่ยเลยพักทำช่องไปก่อนเนาะ เนี่ยอันนี้คือประกาศจริงๆกันจริงๆจริงๆพักทำช่องแต่วันศุกร์แล้วแหละ นะครับคือประกาศกันจริงๆเนี่ยวันคือวันพฤหัส นะครับ แล้วก็จะลงวิดีโอสอบวันศุกร์แค่คลิปเดียวนะครับวันศุกร์ที่แล้ว นะครับผม แต่ว่าเรื่องนี้นี่เองอนาคตของทบทวนตัวเองนี่เองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับผมทั้งแชร์ไลฟ์ที่ผ่านมาเนาะทุกคนเลย ผมกลับมาแชร์ได้นะครับแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนเนี่ยเดินหน้าต่อช่องผมเดินหน้าต่อไปเนาะ โอเคผมก็ไม่อยากให้ช่องผมประสบความล้มเหลวเนาะ คืออยากให้ผมประสบความสำเร็จใช่ไหมล่ะครับทุกคนโอเคนะครับก็นั้นก็จัดไปทำคำขอแล้วกัน ต่อไปนี้ก็คงไม่ได้แชร์อาจจะเอาที่ผมสะดวกแล้วกันก็คงไม่ได้แชร์ทุกวันเนาะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับเอาไว้ เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะสวัสดีครับผม